ไหนแม่บอกว่าตาจะตาน้อยจะกลับแล้วไง
ฮะ
ไหนแม่บอกว่าตาน้อยจะกลับ
ก็นายน้อยเขาจะไปกินขนมจีนยาย เอาไปล้างเอาไปล้าง เอาล้างน้ำแล้วแล้ว มาเก็บมาช่วยกันเก็บมาลูก แล้วเสื้อชูชีพอยู่ไหนอีกอ่ะ เก็บของเล่นมา เอาช่วยกันถือมาสิเร็วๆนู่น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  มาช่วยกันเก็บของลูก ช่วยกันนี่นี่นี่ของอยู่ที่น้องของอยู่ที่น้องนู่น
ทำไมเนี่ย ไฟพัดลมแม่มาอ่านนี่
เห็นแล้ว
อ่านออกไหม
อ่านว่าอะไรอ่ะ
I love you แม่ I love you
ไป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 ล้างมือลูกล้างมือเก็บต้มเก็บของ
ได้ครับดี
เก็บของเก็บของ เนี่ย เก็บมา ล้างมือไปกินข้าว ไปข้าวเสร็จแล้วข้าวมาแล้วไปเร็วๆ
เย้ข้าวข้าวข้าว
ไปไปอันนู้นของเราป่ะน้องแพรนู่นน่ะของเราป่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วทำไมทะเลมันเค็ม
ไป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 
พังเลยนะ ไม่ต้องไป
ไปไปไป